กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เรื่องราวของไอ้ต๋องมีอาชีพขายผลไม้ อาศัยอยู่กับพ่อและแม่ เมื่อตอนที่ไอ้ต๋องเป็นเด็กๆ ต๋องเป็นเด็กที่หน้าตาน่ารักมาก อ้วนท้วนขาวสมบูรณ์ดี ใครเห็นก็มักจะเข้ามาเล่นมาหยอกล้อด้วยความน่าเอ็นดู ไอ้ต๋องมักจะไม่ค่อยชอบผู้ชายสักเท่าไหร่ แต่ตรงกันข้ามครับ ถ้าผู้หญิงสาวๆสวยๆหุ่นดีๆหน้าอกใหญ่ๆ ไอ้ต๋องจะชอบเป็นพิเศษ มันจะยื่นมือขึ้นมาให้ผู้หญิงเหล่านั้นอุ้มโดยสมัครใจทีเดียว พี่ต่อ พี่ต่ออุ้มลูกใครอ่ะ อ๋อ ลูกพี่เองอ่ะ ชื่ออะไรเหรอ อืม ชื่อน้องต๋องอ่ะ น้องต๋องรูปหล่อ ตาย น้องต๋อง รูปหล่อจริงๆด้วย ขาวอ้วนท้วนจ้ำม่ำดีเหลือเกินน่ะ มาพี่ต่อ หนูขออุ้มดูหน่อยนะพี่นะ ได้ได้ ลูกพี่ไม่หวงตัวหรอก พอพูดจบต๋องก็ยื่นมือไปหาสาวเจ้าทันที มัมมัม มัมมัม ตาย ดูสิ อุ้มปุ๊บก็หิวนมปั๊บเลยอ่ะ เนี่ย หนูต๋องอ่ะ กำหน้าอกหนูแน่นเลยอ่ะพี่ต่อ อืม ไม่นะหนู ก็เพิ่งให้กินนมมาเมื่อตอนตื่นนอนนี่เองอ่ะ กินเยอะด้วยนะ คงยังไม่หิวหรอก มัมมัม มัมมัม เอาอีกแล้วอ่ะพี่ต่อ มัมมัมอีกแล้วอ่ะ สงสัยหลานคงจะหิวอ่ะ ไว้ หนูต๋อง อย่าบีบแรงนักสิลูกนะเจ็บ มัมมัม มัมมัม ตาย พี่ต่อ หนูว่าลูกพี่เนี่ยคงไม่ได้หิวหรอก ดูสิ บีบหน้าอกหนูมันมือเลยอ่ะ อืม พี่ก็ว่าคงจะอย่างนั้นแหละ มา เอาหลานคืนมาหนู เดี๋ยวพี่อุ้มเอง อยู่กับหนูนานเข้าอ่ะ พี่ห่วงว่าแหลกคามือแน่นอนเลย ใช่จ้ะพี่ เอาลูกพี่คืนไปเถอะ เหตุการณ์แบบนี้ค่อนข้างจะเกิดบ่อยครั้งครับท่านผู้ฟัง ไอ้ต๋องมักจะให้ความสนใจผู้หญิงสาวๆสวยๆมาก แล้วมันมักจะฟอนเฟ้นร่างกายผู้หญิงเหล่านั้นเหมือนกับหมาคาบตุ๊กตาเลยทีเดียว จนบางครั้งพ่อไอ้ต๋องกับแม่ของมันจึงได้ปรึกษากัน นี่แม่มึง ลูกเราเนี่ย มันอยากเป็นผู้หญิงหรือเปล่าเนี่ย อ้าว ทำไมแกถึงถามอย่างนั้นล่ะพ่อมึง ก็ไอ้ต่อลูกเราอ่ะ มันชอบยุ่งชอบวุ่นวายแต่กับผู้หญิงอ่ะ มันไม่สนอกสนใจผู้ชายเลย เนี่ยดูสิ ผู้หญิงคนไหนเดินผ่านเนี่ย มันต้องยื่นไม้ยื่นมืออ้อแอ้อ้อแอ้มัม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 เข้าไปหาเขาตลอดเลยอ่ะ ผู้ชายคนไหนยื่นมือเข้ามาจะอุ้มเนี่ย มันร้องไห้รอเลย เอ๊ะ พี่ว่าแปลกๆหรือเปล่าวะแม่มึง ไม่อ่ะพ่อมึงไม่แปลกหรอกเด็กผู้ชายส่วนใหญ่ก็อย่างนี้แหละผู้หญิงอะตัวมันนุ่มตัวมันอบอุ่นเด็กผู้ชายมันก็ชอบ บางคนนะมันนึกว่าไออุ่นจากอกแม่มันมันก็กอดมันก็หอมมันก็ฟอนก็เฟ้นอย่างนั้นแหละจ้ะพ่อมึง อืมพี่กับพานคิดว่าลูกเราอ่ะคงจะเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วหรือเปล่าไอ้ต๋องเนี่ยอย่าให้เป็นเลยนะ ลูกชายคนแรกอ่ะขอแบบแมนทั้งแท่งเลยดีกว่า โธ่พ่อมึง จะเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วเป็นอะไรก็ช่างมันเถอะทุกวันนี้สังคมมันเปิดกว้างจะตายด็อกเตอร์เป็นตุ๊ดเป็นแต๋วก็เยอะแยะสาวประเภทสองก็สร้างประโยชน์ให้สังคมมันก็มากมายแกเลิกคิดได้แล้วนะไอ้เรื่องเหยียดเพศเหยียดสภาพเขาเนี่ยมันไม่ดีหรอก คนน่ะไม่ว่าจะเพศไหนผู้หญิงผู้ชายหรือว่ากระเทยอ่ะทุกคนก็มีศักดิ์ศรีความเป็นคนเท่ากัน มีความสามารถที่จะช่วยเหลือประเทศชาติได้เท่ากัน แกเห็นหรือเปล่ากระเทยบางคนเนี่ยสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศแต่ตั้งเยอะแยะมากมายแกไม่เอามาคิดมั่งละพ่อมึง โง่ แม่มึง พ่อพูดแค่นิดเดียวเองแม่ไล่ยาวไปถึงขนาดนั้นเลยอะ พ่อก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกแม่พูดขนาดนี้แล้วอะ ถ้าอะไรว่าดีพ่อก็ว่าดีอะเพียงแต่ว่าพ่ออยากให้ลูกเป็นผู้ชายเต็มตัวแค่นั้นเอง แล้วเนี่ย แม่คิดว่าไอ้ต๋องอะมันจะชายทั้งแท่งหรือเปล่าเนี่ย ก็ต้องดูไปเรื่อยๆนะจ๊ะพ่อ แต่ฉันดูแล้ว ไอ้ต๋องเนี่ยมันไม่ยังไงหรอกมันเป็นผู้ชายนั่นแหละ แล้วไอ้เนี่ยดูท่าว่าจะเจ้าชู้ด้วยนะ โตขึ้นน่ะจะบ้ากามหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่า ทำไมแม่มึงถึงพูดอย่างนั้นน่ะ ก็เวลามันเจอผู้หญิงอ่ะดูตามันสิพี่ตามันเจ้าเล่ห์เหลือเกินน่ะเจ้าเล่ห์เกินเด็กด้วย มือไม้มันก็ทำเป็นขยุ่มขยำรอแล้วว่ะ ไม่รู้ไปเอาแบบนี้มาจากไหนนะพี่เนาะ ใช่ พี่เองก็ไม่ใช่คนลามก ไอ้ต๋องก็ไปเอานิสัยแบบนี้มาจากไหนอ่ะ ดูสิมือมันหนักขยุ่มขยำจริงๆอ่ะเวลามันอยู่กับผู้หญิงอ่ะ ยิ่งเวลาผู้หญิงอบอวบหน้าอกหน้าใจใหญ่ๆเนี่ยหืมไอ้ต๋องนี่ขยุ่มเต็มมือเลยทีเดียว ใช่จ้ะพี่ เดี๋ยวเราค่อยๆดูกันแล้วกัน มันยังเด็กเด็กแบบนี้ดัดง่ายไม่ยากหรอกจ้ะ พี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะ ได้ได้ งั้นพี่ไม่ห่วงก็แล้วกันนะแม่มึงนะ และเมื่อเวลาผ่านไปโตขึ้นมาอีกหน่อยตาต่อกับเมียของแกก็รู้ทันทีเลยว่าไอ้ต๋องน่ะมันเป็นชายทั้งแท่ง และแถมยังเป็นผู้ชายที่เจ้าชู้อีกด้วย เมื่อไอ้ต๋องอายุประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ปีตอนนั้นจำได้ว่าอยู่ประมาณป ห้าถึงป หก ได้ แทนที่ไอ้ต๋องจะเล่นหาแบบเด็กผู้ชายทั่วไปและมีนิสัยเกเรแบบเด็กชายคนอื่นแต่ไอ้ต๋องก็เกเรเหมือนกันครับแต่มันเกเรอีกอย่างมันจะเกเรกับผู้หญิง ไอ้นี่ชอบไปวุ่นวายกับเด็กผู้หญิง ชอบไปเปิดกระโปรงเขา จนครูประจำชั้นต้องเรียกลุงต่อให้ไปที่โรงเรียนเสมอ สวัสดีครับคุณครูผมต่อครับเป็นพ่อของเด็กชายต๋องอ่ะ เห็นต๋องมาบอกว่าครูให้เชิญมาหาที่โรงเรียน ไม่ทราบว่ามีอะไรหรือเปล่าครับ เออ ดิฉันเป็นครูประจำชั้นของเด็กชายต๋องนะคะ คือว่าคุณพ่อคะ อ่าต๋องเนี่ยอยู่ที่บ้านเขามีพฤติกรรมแปลกๆหรือเปล่าคะ ก็ ไม่นี่ครับ ก็ว่านอนสอนง่ายไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่ครับ เหรอคะ ก็อยู่ที่โรงเรียนก็ว่านอนสอนง่ายเหมือนกันค่ะแต่ว่า ต๋องอ่ะชอบไปวุ่นวายแล้วก็ชอบไปรังแกเด็กผู้หญิงบ่อยๆนะคะ ไม่ทราบว่าคุณพ่ออ่ะพอจะบอกกล่าวตักเตือนต๋องได้บ้างหรือเปล่าคะ โอ้ ตอนที่อยู่ป ห้าครูประจำชั้นก็เชิญผมมาที่โรงเรียนบ่อยเหมือนกันครับอาจารย์ ตอนนี้ป หกแล้วไอ้ต๋องมันยังไม่เลิกอีกแล้วครับ ค่ะคุณพ่อหนักขึ้นกว่าเดิมอีกค่ะ ต๋องเป็นยังไงก็ไม่รู้ ชอบไปแอบดูใต้กระโปรงนักเรียนหญิงอะค่ะ บอกยังไงก็ไม่ฟังเตือนยังไงก็ไม่เอา เนี่ยอาจารย์จนปัญญาจริงๆนะคะคุณพ่อ โอ้ ถ้าอย่างนี้อืมเราจะแก้ปัญหายังไงดีล่ะครับคุณครู ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ บอกมาหลายวิธีแล้วว่าต๋องไม่ฟังเลยอะค่ะ เนี่ยก็ว่าจะให้คุณพ่อจัดการถ้าจัดการไม่ได้ก็คงต้องให้ต๋องย้ายโรงเรียนนะคะ กลัวว่านักเรียนหญิงอ่ะจะเอาเรื่องราวไปบอกผู้ปกครองเขา ถ้านานวันเข้าแล้วโรงเรียนยังมีมาตรการอะไรจัดการต๋องอ่ะก็คงต้องให้ต๋องย้ายโรงเรียนนะคะคุณพ่อ โอ้ยอย่าให้ถึงขนาดนั้นเลยครับคุณครูเดี๋ยวผมจะจัดการบอกกล่าวลูกผมเอง อ๋ออายุไม่เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวคงจะบอกได้แหละครับคุณครู คุณครูให้โอกาสน้องต๋องสักครั้งนะครับ ค่ะคุณพ่อถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวลองให้โอกาสต๋องสักครั้งค่ะ ต๋อง ต่อไปต๋องต้องปรับปรุงตัวเองนะจ๊ะ ต๋องทำแบบนี้ไม่ได้นะลูก ต๋องอาจจะไปเที่ยวมองใต้กระโปรงเพื่อนๆผู้หญิงแบบนี้ตลอดไปไม่ได้นะจ๊ะ ครับครูต่อไปผมไม่ทำอีกแล้วครับ เนี่ย ต๋องพูดแบบนี้ตลอดเลยค่ะคุณพ่อ ต่อไปต๋องไม่ทำอีกแล้วต่อไปต๋องไม่ทำอีกแล้ว พอตอนเลิกเรียนน่ะเด็กนักเรียนผู้หญิงอ่ะวิ่งมาฟ้องต๋องทุกวันเลยค่ะคุณพ่อ โอ้ย อืมผมก็อายเหลือเกินนะครับคุณครู เอาเป็นว่าเอาอย่างที่คุณครูบอกอะ ให้โอกาสต๋องอีกสักครั้ง เอ่อถ้าอย่างนั้นวันนี้ต๋องก็ไม่ต้องเรียนนะลูกนะกลับบ้านเลยดีกว่า เดี๋ยวพ่อพากลับบ้านไปคุยกับแม่เขาดูว่าจะเอายังไงนะครับคุณครู ค่ะคุณพ่อขอบคุณคุณพ่อมากนะคะ เอ่อว่าแต่ว่าคุณพ่อไม่โกรธคุณครูนะคะ ไม่อะครับ ไม่โกรธหรอกครับ ดีซะอีกคุณครูพูดตรงๆอย่างนี้ ผู้ปกครองอ่ะจะได้รู้ว่าลูกเต้าอ่ะเขาเป็นยังไง จะได้ไม่หลงผิดคิดว่าลูกตัวเองอ่ะเป็นเด็กดีอยู่ได้ รู้ตั้งแต่เนิ่นๆอย่างเงี้ยดีแล้วครับจะได้บอกได้สอน จะได้แก้ไขกันได้ทันท่วงที ยังไงผมกลับก่อนนะครับคุณครูครับ ขอบคุณคุณครูมากครับ ค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะคุณพ่อ ต๋องเชื่อคุณพ่อเขานะอย่าดื้ออย่าซนนะลูก ครับคุณครูขอบคุณคุณครูมากนะครับ พอสองพ่อลูกกลับมาถึงบ้านการเทศนายกใหญ่ก็ได้เกิดขึ้น ต๋อง ที่ครูเขาพูดเนี่ยจริงหรือเปล่าลูกผมไม่อยากจะเชื่อเลยอะ จริงครับพ่อจริงอย่างที่ครูเขาพูดนั่นแหละครับ แล้วต๋องทำไมชอบไปมองลอดกระโปรงนักเรียนหญิงคนนั้นอ่ะเพื่อนต๋องไม่ใช่เหรอลูก ใช่ครับพ่อแต่ว่าต๋องอยากเห็นนะครับต๋องไม่รู้สึกอะไรอ่ะ เอา แล้วถ้าไม่รู้สึกต๋องไปมองทำไมอะลูก ชอบครับพ่อชอบมองครับ มองแล้วมันรู้สึกคึกคักยังไงก็ไม่รู้อ่ะ โง่ แบบนี้ลูกพ่อเนี่ย มันมีแนวโน้มเอ็นเอียงแบบไหนหรือเปล่าเนี่ยแม่มึง คงจะไม่หรอกมั้งพี่ต่อ เด็กผู้ชายก็อย่างเงี้ยก็สมัยเราเป็นนักเรียนน่ะมันก็มีเยอะอ่ะเพื่อนผู้ชายอ่ะที่หำหามอ่ะทำตัวบ้าๆบอๆแบบต๋องก็เยอะแยะมากมาย มีอยู่ทุกยุคทุกสมัยนั่นแหละพี่ต่อพี่ไม่ต้องคิดมากเลย อ้าวไม่คิดมากยังไงล่ะแม่มึงเนี่ยครูถึงกับเชิญผู้ปกครองแล้วว่า ถ้าเกิดว่าไอ้ต๋องอ่ะยังไม่เลิกพฤติกรรมแบบเนี้ยคุณครูเขากลัวว่าเด็กนักเรียนผู้หญิงเพื่อนไอ้ต๋องอ่ะ จะเอาเรื่องที่ต๋องทำอ่ะไปฟ้องผู้ปกครองเขา แล้วถ้าเกิดว่าผู้ปกครองเขาเอาเรื่องขึ้นมาโรงเรียนก็ต้องโด่งดัง ถึงเวลานั้นน่ะเขาก็ต้องให้ต๋องไปเรียนที่อื่นนะแม่มึง ตายปฏิแก๊สจริงเหรอพ่อมึงต๋อง ทำขนาดนั้นเลยเหรอลูก ก็ครับแม่ก็ประมาณนั้นแหละครับ ผมชอบครับแม่หักห้ามใจตัวเองไม่อยู่เลยครับ โถ ตายแล้ว แบบนี้จะเอายังไงดีนะจ๊ะพ่อมึง อืม เออต๋องลูก เห็นแก่หน้าพ่อหน้าแม่ ลองทำตัวเป็นคนดี ลองทำดีๆกับเพื่อนนักเรียนผู้หญิงเขาดูบ้างได้ไหมลูก ถือว่าพ่อขอร้อง ถ้าเรียนจบมาแล้วอ่ะต๋องอยากจะทำอะไรก็ทำ อยากจะมีเมียพ่อก็จะให้มี เอา เอาอย่างนี้เลย ตกลงไหมลูก ถ้างั้นก็ตกลงครับพ่อ ต๋องเลิกก็ได้ครับ ต๋องสงสารพ่อกับแม่ โอ้ย ขอบใจจริงๆลูกเอ้ย ทูลหัวทูลกระหม่อมกระหม่อมแก้วของพ่อกับแม่นะลูกนะ แล้วก็เป็นอย่างที่พ่อกับแม่ของต๋องคิดครับ หลังจากที่อบรมต๋องแล้ว ต๋องก็ไม่ได้มีพฤติกรรมอย่างนั้นกับเพื่อนผู้หญิงอีกเลย จนเวลาผ่านไป ต๋องก็เรียนจบมัธยมศึกษาปีที่สาม แล้วก็ต๋องก็ได้ขอพ่อกับแม่ไม่เรียนต่อจะออกมาทำงาน พ่อกับแม่ก็อนุญาตโดยไม่ได้ว่ากล่าวอะไรต๋องเพราะคิดว่าลูกตัวเองนั้นคงคิดมาดีแล้ว คิดดีแล้วใช่ไหมต๋อง จะเรียนแค่มสามมาลูก ครับพ่อ บ้านเราอ่ะไม่ค่อยมีเงินมีทองเท่าไหร่อ่ะ ผมจบมสามผมทำงานช่วยพ่อช่วยแม่ก่อนครับ เดี๋ยวถ้ามีเงินมีทองเมื่อไหร่อ่ะ ค่อยกลับไปเรียนใหม่ก็ได้ครับ เพราะว่าอย่างเงี้ยดีหรือเปล่า มันก็ดีอ่ะ แต่ว่าถ้าต๋องอยากเรียนต่อเลยอ่ะ พ่อกับแม่ก็มีปัญญาส่งอยู่นะลูก ไม่ครับพ่อ ผมมันลูกผู้ชายชื่อต๋อง ผมอยากส่งตัวเองเรียนครับพ่อ เอาตามนี้นะครับ อืม เอา ถ้าต๋องคิดดีแล้วก็เอาตามนั้นนะลูก ถ้ายังไงก็อย่าทิ้งเรียนก็แล้วกันนะลูกนะ ครับพ่อ เดี๋ยวถ้ามีเงินมีทองเยอะเมื่อไหร่ เดี๋ยวต๋องจะกลับไปเรียนเองครับ เอาเอาเอาโอเค โอเคลูก พอไอ้ต๋องมันเรียนจบมสามมันก็รู้สึกรักในชีวิตอิสระของมันมาก มันไม่ต้องไปโรงเรียน และแถมมันยังทำอะไรได้ตามใจตัวเองอีกด้วย ไอ้ต๋องเริ่มคบเพื่อนรุ่นพี่ ซึ่งแต่ละคนก็เฟี้ยวๆทั้งนั้นครับ จนไอ้ต๋องอายุสิบแปดปี มันก็เริ่มสูบบุหรี่ แล้วก็เริ่มกินเหล้าเมายา ไอ้ต๋องใช้ชีวิตวัยรุ่นแบบเต็มที่มาก ไม่ว่าจะเป็นการพนันหรือยาเสพติดทุกชนิด ผ่านมาในชีวิตไอ้ต๋องแล้วแทบทั้งสิ้น แต่สิ่งที่ไอ้ต๋องชอบมากที่สุดก็คือการเที่ยวผู้หญิงในตอนกลางคืนนั่นเองครับ ซึ่งการเที่ยวผู้หญิงของไอ้ต๋องก็คือการทำเรื่องอย่างว่านั่นเอง ไอ้ต๋องจะชอบเป็นพิเศษ มันไปเที่ยวผู้หญิงแทบไม่เว้นแต่ละคืน เงินทองได้มาเท่าไหร่ ก็เอามาเที่ยวผู้หญิงจนหมด บางค่ำบางคืนเงินไม่พอ ก็หยิบก็ยืมเพื่อนฝูงบ้างก็มี เอ้ยต๋อง วันนี้ไปเที่ยวไหนวะเพื่อน ก็ว่าจะไปเที่ยวแถวเดิมอะ ไปแถวรัชดานะเพื่อนที่เดิมที่เดิม เอ้ยต๋อง มึงเที่ยวผู้หญิงทุกวันน่ะ มึงไม่เบื่อบ้างหรือไงวะ เงินทองอ่ะไม่มีเก็บไม่มีกำแล้วนะเว้ย เอ้ย มันของชอบอ่ะชอบใครก็ชอบมันสิวะ กูชอบผู้หญิงกูไม่ได้ทำใครเดือดร้อนนี่ กูไม่ได้ไปข่มขืนใครนะเว้ย เที่ยวผู้หญิงอ่ะกูก็เที่ยวเป็นเรื่องเป็นราวไม่ได้ก่อความเดือดร้อนให้ใครอ่ะทำไมต้องพูดอย่างนี้ด้วยวะเพื่อนโถ่เอ้ยแค่หยอกล้อเล่นนะต๋องอย่าเอามาเป็นประเด็นเลยนะเพื่อนแค่หยอกเล่นหยอกเล่นเบาๆนะเพื่อน เออ หยอกก็ได้ต่อไปอ่ะเอ็งอย่าหยอกแบบนี้อีกนะเว้ยข้าเคือง เอางี้ก็แล้วกัน ในฐานะที่เอ็งทำให้ข้าเคืองอ่ะ ข้าขอยืมเงินสักพันดิวะ เอ้ย ทำให้โกรธแค่นี้ก็ยืมเงินเป็นพันเลยเหรอวะเพื่อน เออน่าเอามาก่อนพันหนึ่งเดี๋ยววันหลังข้าคืนให้ เอ้ย ต๋อง เงินทองไม่มีอ่ะจะไปเที่ยวทำไมวะเพื่อน ไม่ต้องพูดมากอ่ะจะให้ยืมหรือเปล่า ยืมกูก็คืนน่ะจะพูดมากทำไมอ่ะเออเออเออได้เว้ยเอาเอาไป พันหนึ่งใช่ป่ะเออพันหนึ่ง ดีมากเพื่อนดีมากเนี่ยแบบเนี้ยคบกันยาวๆเลย พอไอ้ต๋องได้เงินเสร็จมันก็ไปเที่ยวที่อย่างว่าครับ และสถานที่เที่ยวอย่างว่าของไอ้ต๋องก็ไม่ได้มีแค่เส้นถนนรัชดาเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวย่านคลองหลอดหัวลำโพงวงเวียนยี่สิบสองกรกฎาคม หรือว่าจะเป็นท้องสนามหลวงไอ้ต๋องเดินทางมาแล้วแทบทั้งสิ้น นักท่องเที่ยวยามกลางคืนในย่านนั้นรู้จักไอ้ต๋องเป็นอย่างดี และคนเหล่านั้นก็ต่างให้ฉายาไอ้ต๋องห้อยท้ายชื่อไอ้ต๋องว่าต๋องบ้ากามโดยปริยายครับ แต่ถึงแม้ว่าไอ้ต๋องจะมีนิสัยชอบเที่ยวเรื่องอย่างว่าแต่ไอ้ต๋องก็ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใครครับ ต๋องไม่เคยลักเล็กขโมยน้อย ต๋องไม่เคยมีคดีเรื่องผู้หญิงยิงเรือเลย และยิ่งไปกว่านั้นไอ้ต๋องยังมีนิสัยให้เกียรติผู้หญิงด้วย ต๋อง แม่ถามอะไรต๋องจริงๆสักอย่างได้ไหมลูก ได้ครับแม่แม่ถามอะไรผมอ่ะ ต๋อง ต๋องจะเที่ยวแบบนี้ไปอีกนานเท่าไหร่ ชาวบ้านชาวช่องเขาเรียกต๋องว่าไอ้บ้ากามอ่ะแม่อายคนเขาเหลือเกินนั่นนะลูก แม่ครับ คนเขาก็เรียกไปอย่างนั้นเองอ่ะ แล้วต๋องไม่โกรธเขาเหรอลูก โกรธทำไมอะครับแม่ ผมอะทำให้คนอื่นเขาหัวเราะขบขันได้อะผมก็มีความสุข คนเราอะถ้าเขานึกถึงเราแล้วเขาหัวเราะเขามีความสุขเราก็ได้บุญด้วยนะครับแม่ เอา แล้วเขาเรียกต๋องว่าต๋องไอ้บ้ากามอ่ะต๋องไม่โกรธเขาเหรอลูก ไม่อะครับแม่ผมไม่โกรธอ่ะมันไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะผมอ่ะชอบเที่ยวเรื่องอย่างว่าแต่ผมก็ให้เกียรติผู้หญิงทุกคนนะแม่นะแล้วผมอ่ะก็ไม่เคยไปรังแกผู้หญิงคนไหนเลยผมมาให้เกียรติทุกคนใครดีกับผมผมก็ดีกับเขาบางคนน่ะไม่ดีกับผมผมยังให้เกียรติเลยครับแม่ อืมต๋อง ถ้าแบบเนี้ย ถ้าต๋องชอบเที่ยวผู้หญิงแบบเนี้ยแม่ว่าต๋องหาเมียสักคนไม่ดีกว่าเหรอลูก โถแม่ ผมอะไม่คิดจะหาใครหรอกครับไม่ถูกใจใครสักคนหนึ่งเลยอะ เอ้า ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะต๋อง ก็ เวลาที่ผมเจอใครอะ จากที่ผมชอบและผมเจอคนอื่นเข้ามา ผมก็ชอบคนอื่น ผมรู้สึกว่าผมไม่ชอบใครจริงๆจังๆนะครับแม่ ผมว่าเคยจีบผู้หญิงหลายคนแล้ว แต่พอผมเจอผู้หญิงคนอื่นเข้ามา ผมก็เปลี่ยนใจ นั่นก็แสดงว่าผมยังไม่รักใครจริงๆอะแม่ นี่ถ้าเกิดว่าผมไปคบเขาจริงๆจังๆมา แล้วเกิดผมไปทิ้งเขาเขาก็ต้องเสียใจใช่ไหมล่ะแม่ ผมก็ต้องกลายเป็นคนผิดใช่ไหมครับ โอ้ต๋องคิดอย่างนี้มันก็ดีนะลูกนะ เป็นการให้เกียรติผู้หญิงด้วย โอ้ถ้าอยู่ไม่ได้ก็สู้ไม่ต้องอยู่ตั้งแต่แรกใช่ไหมลูกใช่ครับแม่ผมว่าคิดอย่างนั้นแหละครับ ถ้าเกิดผมยังไม่พร้อมอ่ะผมก็ยังไม่อยากมีอะครับแม่สู้ผมเที่ยวอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันดีกว่าครับ เงินทองหมดก็ช่างมันหมดผมก็หาเอาใหม่ ดีกว่าที่ผมไปหามีลูกมีเมียโดยที่ผมไม่ได้รักเขาสุดท้ายผมก็ทิ้งเขาครอบครัวก็แตกแยก ผมก็กลายเป็นม่ายเมียก็กลายเป็นม่ายลูกก็กลายเป็นกำพร้าแบบนั้นนะผมไม่เอาครับแม่ โอ้ต๋องลูกลูกคิดดีนี่นะ ครับแม่ผมคิดอย่างนั้นนะครับ ถ้าหากว่าวันหนึ่งอ่ะผมเจอผู้หญิงที่ผมรักอ่ะเดี๋ยวผมก็เลิกเองนะครับแม่ เอาเอาเอาดีลูกดี ถ้าอย่างนั้นแม่ก็อวยพรให้ต๋องอ่ะเจอคนที่ใช่กันแล้วกันนะจ๊ะ ครับแม่ และแล้ววันที่ทำให้หัวใจของต๋องต้องละลายก็มาถึงเมื่อการปรากฏตัวของผู้หญิงคนหนึ่งเป็นแม่ค้าขายส้มโอเธอมีชื่อว่าแป้งครับ แป้งเป็นผู้หญิงที่หน้าตาน่ารักมาก ขาวสวยหุ่นห้างดีแถมมีหน้าอกหน้าใจที่ใหญ่บึบบับตรงสเปคไอ้ต๋องอีกด้วย ครั้งแรกที่ต๋องเจอหน้าแป้ง ต๋องก็ถึงกับยืนตะลึงงึงงันเลยทีเดียว โอ้ยใครวะเนี่ยสวยถูกตาต้องใจเราเหลือเกินน่ะ เนี่ย สัญญากับตัวเองเลยว่าถ้าได้อินนี่เมื่อไหร่อ่ะกูจะเลิกทุกอย่างเลย และทันทีที่ไอ้ต๋องมันนึกได้อย่างนั้นมันก็ไม่รอช้าครับท่านผู้ฟังไอ้ต๋องตรงเข้าไปจีบแป้งทันที เออสวัสดีครับน้องสาว พี่ชื่อต๋อง น้องชื่ออะไรอ่ะ หนูชื่อแป้งจ้ะพี่ พี่มีอะไรหรือเปล่าอ่ะ หนูรู้นะว่าพี่ชื่อต๋อง แล้วพี่อ่ะเป็นผู้ชายบ้ากามด้วย โธ่แป้งใครเล่าให้แป้งฟังอ่ะ แป้งเพิ่งมาอยู่ไม่ใช่เหรอ หนูมาอยู่ได้สามสี่วันแล้วพี่ เนี่ย บรรดาแม่ค้าในตลาดอ่ะเขาเตือนหนูกันหมดแล้วล่ะ ว่าพี่อ่ะชื่อต๋อง แล้วพี่อ่ะเป็นคนเจ้าชู้ แถมลามกด้วย เขาบอกให้หนูอ่ะระวังพี่ อ้าว แล้วเขาจะบอกให้หนูระวังพี่ทำไมอ่ะ ก็หนูสวยไง เขาก็เลยคิดว่าถ้าพี่เห็นว่าหนูสวย เดี๋ยวพี่ก็ต้องมาจีบหนู อ้าว จีบหนูก็อยู่ที่หนูนี่ หนูต้องระวังทำไมอ่ะ ต้องระวังพี่เรื่องอะไร ก็เขาคงจะเห็นว่าพี่ต๋องหล่อ แล้วคิดว่าหนูจะชอบพี่ละมั้ง โธ่พูดอย่างนี้พี่เสียหายหมดเลยแป้ง แป้ง พี่ไม่ใช่คนอย่างนั้นนะ แป้งให้โอกาสพี่หน่อย พี่เป็นคนดี พี่ไม่ได้มีเรื่องมีราวอย่างที่เขาพูดเลย พี่เป็นผู้ชาย พี่ก็เที่ยวปกติทำไม่งั้นน่ะ แป้งลองถามเขาดูสิว่า พี่เคยมีแฟนที่ตลาดหรือเปล่า อ๋อ อันนั้นหนูถามแล้วพี่ พี่ไม่มีแฟนที่ตลาดหรอก หนูถามมาแล้ว เห็นไหมเล่า ถ้างั้นแป้งอ่ะ ให้โอกาสพี่หน่อยนะ รับรองว่าพี่อ่ะไม่ทำให้แป้งเสียใจหรอก พี่ไม่เคยมีแฟนเลย แป้งเชื่อไหม พี่เป็นวัยรุ่นน่ะ พี่ก็เสียเงินซื้ออย่างเดียวเลย พี่ไม่เคยถูกใจใครแบบแป้งเลย แป้งให้โอกาสพี่หน่อยนะ พี่อ่ะยังไม่รู้หรอกว่าความรักมันเป็นยังไง แต่ทันทีอ่ะที่พี่เจอแป้ง พี่ก็ไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครเลย มันใช่ความรักหรือเปล่า พี่ก็ไม่รู้ เพียงแต่ว่าพี่อยากอยู่กับแป้งทุกวันน่ะ อยากจะทำเรื่องดีๆให้แป้ง แล้วพี่อ่ะก็จะไม่เที่ยวแล้วด้วย แป้งให้โอกาสพี่หน่อยได้ไหม ตายพี่ต๋อง นี่ขนาดว่าพี่ไม่เคยจีบใคร พี่ยังพูดดีขนาดเนี้ย เนี่ย หนูเกือบจะเคลิ้มแล้วนะเนี่ย ดีนะ มีคนเล่าให้ฟังเยอะ หนูก็เลยไม่อยากจะเชื่อพี่เท่าไหร่อ่ะ อืม แต่ก็เอาเถอะ เนี่ย หนูเห็นว่าพี่หน้าตาหล่อนะ หนูเลยให้โอกาสอ่ะ เอาเป็นว่าถ้าพี่อยากจีบหนูอ่ะ หนูก็ให้จีบ แต่จะจีบติดหรือเปล่าอ่ะ หนูก็ไม่รู้นะ เพราะว่าหนูก็สวยอ่ะ แล้วหนูก็เคยหักอกผู้ชายมาแล้วไม่ใช่น้อย ถ้าพี่อยากจะครองใจหนูได้อ่ะ พี่ต้องพยายามหน่อยก็แล้วกัน ได้ได้ ถ้าแป้งให้โอกาสพี่อย่างเงี้ย พี่อ่ะก็ขอบใจแป้งมากก็แล้วกัน และหลังจากที่แป้งกับต๋องคุยกันตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ก็ปรากฏว่าไอ้ต๋องก็เช้าถึงเย็นถึง เอาอกเอาใจแป้งสารพัด และไอ้ต๋องก็ไม่เคยทำให้แป้งเสียใจเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งไอ้ต๋องก็เลิกเที่ยวเรื่องอย่างว่าแล้วด้วย มันตั้งใจเก็บเงินเก็บทองเพื่อสร้างอนาคตกับแป้ง แป้ง เนี่ย คุยกันตั้งหลายเดือนแล้วว่ะ พี่อะเลิกทุกอย่างแล้วนะ แป้งเห็นไหม พี่อะเก็บเงินเก็บทองได้มากโขแล้วว่ะ อะไร เพิ่งไม่กี่เดือนเองอะนี่พี่อะอยากให้ฉันเชื่อแล้วเหรอว่าพี่เป็นคนดีอะพี่ต๋อง โธ่แป้ง เนี่ยถือว่านานมากแล้วนะสำหรับพี่อะ เมื่อก่อนอะพี่เที่ยวทุกวัน เที่ยวแบบไม่มีวันหยุดอะเงินทองไม่พอพี่ก็หาหยิบหายืมคน ทุกวันเนี้ยพี่เลิกหมดแล้วแป้ง พี่เลิกเพื่อแป้งอะ ใครก็ไม่สำคัญกับพี่เท่าแป้งแล้วตอนเนี้ย แป้ง แป้งให้โอกาสพี่เถอะนะ งั้นก็อีกหน่อยกันแล้วกันพี่ หนูยังไม่อยากจะเชื่อพี่เท่าไหร่อ่ะ ข่าวข่าวพี่เยอะเหลือเกิน หนูไม่อยากเป็นอีหน้าโง่ให้คนเขาสมน้ำหน้า อ่ะโอเค ถ้าอย่างนั้นนานเท่าไหร่พี่ก็จะรอ พี่อยากจะทำความดีเพื่อพิชิตใจแป้งไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะ แล้วก็เป็นจริงๆอย่างที่ไอ้ต๋องมันพูดจริงๆครับท่านผู้ฟัง ไอ้ต๋องมันเลิกนิสัยไม่ดีทุกอย่างของมัน และมันก็ตั้งใจทำงานเพื่อสร้างอนาคตกับแป้งจริงๆ จนสุดท้ายแป้งก็ใจอ่อน และแป้งก็ได้แต่งงานกับไอ้ต๋อง และปิดฉากไอ้ต๋องไอ้คนบ้ากามไปโดยปริยาย ทั้งคู่อยู่กินกันมาหลายปี จนมีโซ่ทองคล้องใจ เป็นเด็กผู้ชายตัวอ้วนๆกลมๆตัวขาวๆน่ารักน่ารัก ชื่อว่าน้องโอตีครับ และสามคนพ่อแม่ลูกก็ทำธุรกิจส่วนตัว จนสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวลืมตาอ้าปากได้อย่างไม่อายคนอีกเลย และพวกเขาก็มีความสุขตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ